ท้องฟ้าแดงก่ำลมพัดมาอย่างน่ากลัวเมฆเคลื่อนลงต่ำ ดำมืดมัว ใจ เต้นรัว เสียงฟ้าดังลั่น จน พื้นดินสะท้านแรง แม้ใจ ยังสั่น
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีชิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ในพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นช่วงฤดูฝนก็ฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องชาวใต้ระมัดระวังอันตรายจากลมพายุเพราะฝนตกหนักนะครับบางพื้นที่ที่อย่างเช่นที่ตำบลปากนครจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เกิดพายุหมุนพัดบ้านเรือนเสียหายไปกว่า สามสิบ หลังคาเรือนครับ สภาพความเสียหายของบ้านเรือนในพื้นที่หมู่สองตำบลปากนครและหมู่สี่ตำบลท่าไร่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนื่องจากถูกพายุหมุนซึ่งเกิดขึ้นในเช้าวันนี้เองนะครับได้พัดเอาหลังคาบ้านปลิวหายไปทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า สามสิบ หลังความรุนแรงของพายุนั้นนะครับชาวบ้านเล่าว่าถึงขนาดยกเอาเสาของร้านค้าในชุมชนที่มีความยาวประมาณ สาม เมตรขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ไปตกบนหลังคาบ้านอื่นๆอีกนะครับจนทะลุเข้าไปถึงตัวบ้านที่มีเจ้าของบ้านนั่งอยู่แต่โชคดีนะครับไม่โดนคนได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นคุณราชิต สุดพุ่มนายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติโดยจะเร่งจัดหากระเบื้องและไม้นะครับมาซ่อมแซมหลังคาของชาวบ้านเป็นการด่วนเพราะขณะนี้ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนะครับหลังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้มีน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรหลายพื้นที่ในอำเภอกงหราอำเภอปากพยูนอำเภอควนขนุนและอำเภอป่าพยอมนะครับทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วกว่า สองพัน ครัวเรือนนาข้าวและสวนยางถูกน้ำท่วมแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ไร่โดยเฉพาะพื้นที่บ้านบาบหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลชมวงอำเภอควนขนุนนะครับน้ำเอ่อล้นคันคลองหลากเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านกว่า ห้าสิบ ครัวเรือนระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับทหารจากหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สี่สิบสาม และทหารกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง และ สี่ ศูนย์สอง ค่ายอภัยบารีรักษ์นะครับเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางน้ำและบรรจุกระสอบทรายเพื่อนำไปปิดกั้นทางน้ำเพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นตลิ่งเพิ่มขึ้นอีกครับ ผมให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภัยพิบัติก็ขอให้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราได้นำเสนอข่าวน้ำมันดิบลอยมาติดชายหาดที่ตำบลสิชลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งชาวบ้านที่นั่นก็แสดงความเป็นห่วงว่าจะทำให้โลมาที่อยู่ในแถบนั้นตายได้นะครับล่าสุดก็พบโลมาสีชมพูตายแล้วหนึ่งตัวครับ นี่แหละครับซากโลมาสีชมพูเพศเมียที่พบลอยติดอยู่ริมหาดคอเขาหมู่ที่ห้าตำบลสิชลอำเภอสิชลโลมาตัวนี้นะครับมีความยาวประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับและที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งก็คือโลมาตัวนี้นะครับกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยสาเหตุการตายนั้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะกินก้อนน้ำมันดิบเข้าไปเพราะจุดที่พบเป็นบริเวณที่มีก้อนน้ำมันดิบลอยมาติดอยู่ริมหาดเป็นจำนวนมากนะครับขณะนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดสงขลามานำซากโลมาไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายต่อไปครับ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ควรที่จะเร่งเข้าไปตรวจสอบนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โลมามีจำนวนตายเพิ่มมากขึ้นครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับส่งผลให้ เตาอั้งโล่ขายดีครับโดยที่จังหวัดสกลนครมีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากสร้างรายได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้ครับ กลุ่มอาชีพทำเตาอั้งโล่ในพื้นที่ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับเร่งทำเตาอั้งโล่เพื่อให้ทันต่อความต้องการของชาวบ้านเนื่องจากขณะนี้มีอากาศหนาวเย็นลงแล้วซึ่งปีนี้พบว่ามีการสั่งซื้อเตาอั้งโล่เข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับนางสมพิษแซ่ตั้งแม่ค้าจำหน่ายเตาอั้งโล่เปิดเผยว่าจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับส่งผลให้เตาอั้งโล่ขายดิบขายดีเลยนะครับเนื่องจากผู้ซื้อต้องการซื้อไว้สำหรับก่อไฟผิงคลายหนาวซึ่งร้านของตนเองเป็นแหล่งผลิตเตาอั้งโล่ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนครปีนี้ผลิตเตาที่มีหลายขนาดนะครับและหลายราคาด้วยเริ่มที่ห้าสิบบาทซึ่งเป็นเตาเนื้อย่างเกาหลีส่วนเตาสำหรับหุงต้มปิ้งย่างก็อยู่ราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย บาทนะครับ ส่วนที่อุทยานแห่งชาติภูพานมีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นกางเต็นท์อยู่ริมบริเวณผานางเมินนะครับตอนนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งคู่รักวัยรุ่นบ้างก็มาแบบครอบครัวมาเที่ยวกันบ้างแล้วนะครับโดยสภาพอากาศโดยทั่วไปที่จังหวัดสกลนครมีหมอกในตอนเช้าประกอบกับลมตะวันตกในระดับบนนะครับปกคลุมภาคเหนือทำให้มีอากาศเย็นลงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดภูอากาศหนาวต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูพานจังหวัดสกลนครได้นะครับ อากาศหนาวๆนอกจากจะผิงไฟจากเตาอั้งโล่แล้วนะครับถ้าได้ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายอีกนิดหนึ่งก็จะช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเป็นอย่างดีเลยครับดังนั้นที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุบ้านบุรีรัมย์นะครับเขาก็เลยนำผู้สูงอายุมาออกกำลังกายตอนเช้านะครับเพื่ออบอุ่นร่างกายและเป็นการเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงอีกด้วยครับ เอาโยกซ้ายโยกขวาครับนี่แหละครับ บรรดาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายซึ่งอยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบุรีรัมย์นะครับพากันออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายและคลายความหนาวเย็นหลังจากจังหวัดบุรีรัมย์มีอากาศหนาวเย็นลงตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสและคาดว่าจะเย็นลงต่อเนื่องนะครับคุณอรภาพุทธจักรผู้อำนวยการศูนย์ซึ่งเป็นผู้นำออกกำลังกายในครั้งนี้ก็บอกว่าปัจจุบันมีผู้สูงอายุอยู่ในความดูแลของศูนย์จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับซึ่งในช่วงหน้าหนาวผู้สูงอายุจะมีร่างกายอ่อนแอเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายและบางคนมีโรคประจำตัวด้วยนะครับทางศูนย์จึงได้มีมาตรการดูแลรักษาสุขภาพโดยทุกเช้าจะให้ออกมาเดินหรือออกกำลังกายนะครับเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีภูมิต้านทานต่อโรคแทรกซ้อนในช่วงที่สภาพอากาศหนาวเย็นส่วนเครื่องนุ่มห่มกันหนาวตอนนี้มีเพียงพอนะครับแต่หากหน่วยงานภาครัฐหรือผู้ที่มีจิตศรัทธาต้องการบริจาคก็สามารถบริจาคได้เพื่อไว้ให้ตายายได้สับเปลี่ยนสวมใส่ในช่วงหน้าหนาวนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการที่จะบริจาคเครื่องนุ่มห่มไว้กันหนาวก็สามารถบริจาคได้ที่ศูนย์บุรีรัมย์นะครับ ปิดท้ายช่วงนี้พาไปชิมมะขามหวานสายพันธุ์ใหม่ของเกษตรกรบ้านทรัพย์ประสิทธิ์จังหวัดชัยภูมินะครับรสชาติหวานหวานปลูกง่ายไม่มีปัญหาเรื่องของเชื้อราได้ผลผลิตดีนะครับตกต้นหนึ่งก็ได้ถึงสี่ร้อยกิโลกรัมนะครับ มองไกลๆอาจไม่เห็นนะครับแต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆก็พบมะขามหวานเต็มต้นเลยนะครับซึ่งสายพันธุ์ใหม่นี้ก็ชื่อว่าพันธุ์ศรีภักดีมีจุดเด่นคือไม่มีปัญหาเรื่องของเชื้อราส่วนผลผลิตได้มากกว่าพันธุ์อื่นๆกว่า สี่ร้อย กิโลกรัมต่อต้นเลยครับมะขามพันธุ์ใหม่นี้นะครับเป็นของนายอเนกผลสูงเนินนะครับประธานกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะขามหวานบ้านทรัพย์ประสิทธิ์ตำบลเจ้าทองอำเภอภักดีชุมพลบอกว่ามะขามหวานพันธุ์ใหม่เกิดจากเชื้อมะขามหวานอขออภัยครับเกิดจากการซื้อมะขามหวานมารับประทานแล้วนำเมล็ดมาเพาะปลูกพอมะขามติดดอกออกผลก็มาแบ่งปันให้ชาวบ้านได้กินกันนะครับเพื่อทดสอบรสชาติปรากฏว่ามีอยู่หนึ่งต้นที่โดดเด่นกว่าต้นอื่นนะครับจึงโค่นต้นอื่นๆทิ้งทั้งหมดแล้วขยายพันธุ์ปลูกทั้งหมู่บ้านนายอเนกยังบอกอีกว่า อยากจะให้ทางจังหวัดช่วยเหลือประชาสัมพันธ์มะขามหวานพันธุ์ศรีภักดีและหาตลาดจัดจำหน่ายวางขายช่วยปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ด้วยเพื่อสามารถนำไปวางขายตามห้างสรรพสินค้างานแสดงสินค้าจังหวัดต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยภูมิไปในตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย แต่งกายสีประจำวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือสีเหลือง ตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพร้อมเพรียงกัน
กรมประชาสัมพันธ์โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช อำเภอปัว และอำเภอลมเก่า กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพลังงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มูลนิธิเจษฎาเทคนิคมิวเซียม บริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัดมหาชน ขอเชิญร่วมบริจาคผ้าห่ม เครื่องกันหนาว ทุนอาหารกลางวัน และทุนการศึกษาแด่ผู้ยากไร้ และนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในโครงการ กรมประชาสัมพันธ์รวมน้ำใจต้านภัยหนาว ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน และในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ และนาสะอุ้ง จังหวัดเลย ร่วมบริจาคได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม รวมน้ำใจคนไทย คืนความสุขให้ผู้ยากไร้และขาดแคลน
แม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่พวกมันอยู่รอบๆตัวเรา และมันกำลังหิว ฆ่าปีศาจที่กำลังดูดพลังของคุณ เอาพลังของพวกมันออกไป คิดก่อนที่คุณจะเสียบปลั๊ก
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกล่าวเมธีฉิมจิ๋วครับ ช่วงนี้เราไปกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับไปดูต้นมะค่าโมงยักษ์อายุหลายร้อยปีในเขตป่าสงวนชาวบ้านเกรงจะถูกลักลอบโค่นนะครับแจ้งให้ทางการเข้าไปตรวจสอบดูแลครับ โดยต้นมะค่าโมงยักษ์ที่ว่านี้นะครับก็อยู่ในเขตป่าสงวนลำน้ำน่านฝั่งขวาบ้านห้วยก้านเหลืองอำเภอฟากท่านะครับจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ห่างจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดเพียงสองร้อยเมตรเศษโดยนางสาวอภวรรณเจริญกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตสิบเจ็ดพร้อมด้วยคณะก็ได้เดินเท้าเข้าไปตรวจสอบจนพบต้นมะค่าโมงยักษ์นี้แหละครับมีอายุกว่าห้าร้อยปีแล้วแต่ดูจากสภาพลำต้นแล้วยังสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตรเบื้องต้นชาวบ้านได้นำผ้าเหลืองมาผูกไว้รอบต้นหรือที่เรียกว่าบวชต้นไม้นั่นเองนะครับเพื่อป้องกันการลักลอบตัดขณะที่นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าขณะนี้ได้รับแจ้งว่าพบต้นมะค่ายักษ์อีกต้นอยู่ในไร่ข้าวโพดที่ตำบลบ้านห้วยหมุนนะครับอำเภอน้ำปาดมีคนทำเรื่องขอตัดมาทางจังหวัดแต่ได้สั่งระงับไว้แล้วพร้อมทั้งส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเป็นการด่วนแล้วครับ ก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ส่วนที่จังหวัดแพร่นะครับมีหญิงชราจับปูป่าตามฝั่งลำห้วยโดยการใช้ใบสาบเสือเป็นเหยื่อล่อนะครับปรากฏว่าจับปูได้วันละหลายร้อยตัวแต่อาจจะต้องใช้ความชำนาญเฉพาะตัวสักนิดหนึ่งนะครับ นางจันคำเซาเดิมอายุหกสิบหกปีชาวบ้านผาคอจังหวัดแพร่นะครับสาธิตจับปูตามป่าเขาด้วยใบหญ้าสาบเสือเป็นเหยื่อล่อให้มันออกมาจากรูนะครับแล้วอาศัยมือที่ไวจับตัวมันก่อนจะวิ่งกลับลงรูครับซึ่งงานนี้ต้องอาศัยความชำนาญและใจเย็นมากๆเลยทีเดียวในแต่ละวันนางจันคำสามารถจับปูได้หลายร้อยตัวด้วยวิธีดังกล่าว นางจันคำบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าตามปกตินะครับคนอื่นจะจับปูด้วยการขุดหรือไม่ก็เอามือล้วงลงไปนะครับแต่ตนเองค้นพบวิธีจับปูแบบง่ายๆโดยปูเหล่านี้จะได้กลิ่นจากใบสาบเสือจึงคลานตามกันออกมานะครับจึงจะใช้โอกาสนี้จับปูใส่กระด้งซึ่งในหมู่บ้านผาคอมีเพียงสองคนที่ใช้วิธีล่อปูด้วยใบสาบเสือคือนางจันและนางสาวเฉลียมยังเหล็กอายุสี่สิบสามปีนะครับโดยทั้งคู่จะออกหาปูป่าไปขายจนหมดฤดูกาลส่วน ส่วนวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับนอกจากเก็บของป่าขายแล้วในช่วงต้นฤดูหนาวจะเดินทางลัดเลาะตามลำห้วยเข้าไปในป่าเพื่อจับปูป่าหรือปูผาปูจั่วปูกำเพื่อนำมาขายสร้างรายได้เสริมเนื่องจากปูจะลงจากเขาที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับมาอาศัยอยู่ตามรูริมตลิ่งลำห้วยชาวบ้านก็จะจับมาทำกับข้าวหรือนำไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
พลตรีนิรันดร์สมุทรสาครผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดซึ่งสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนไปแล้วกว่าร้อยละหกสิบจากจำนวนเรื่องร้องเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เรื่องและยุติปัญหาแล้ว เจ็ดสิบสี่ เรื่องอยู่ระหว่างดำเนินการ หกสิบ เรื่องโดยปัญหาร้องเรียนที่พบส่วนใหญ่เป็นเรื่องปัญหาความเดือดร้อนเรื่องที่ทำกินรองลงไปเป็นการดำเนินงานขอความช่วยเหลือจากภาครัฐรวมทั้งเรื่องร้องเรียนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐพร้อมกำชับให้ศูนย์แห่งนี้เป็นเครื่องมือสำคัญแก้ปัญหาให้ประชาชนตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นางจันทิราจิตชื่นเจ้าพนักงานตรวจสอบทรัพย์สินเชี่ยวชาญรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีในฐานะประธานคณะทำงานโฆษกสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีแถลงผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในรอบ สิบสอง เดือนช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกภารกิจพร้อมเรียกร้องสื่อมวลชนร่วมเผยแพร่ข่าวสารรวมถึงเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังและหากประชาชนพบเห็นเรื่องราวการทุจริตก็ขอให้แจ้งมาที่สำนักงานปปช.จังหวัดลพบุรีโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สี่ นายพจน์พิรัตน์เนียมจุ้ยปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์สั่งกำชับให้ปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอเฝ้าระวังคุมเข้มการลักลอบเคลื่อนย้ายเป็ดไร่ทุ่งเข้ามาเลี้ยงตามทุ่งนาหลังเกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวและพื้นที่ซึ่งเป็นแหล่งน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่ผ่านการตรวจควบคุมโรคจากเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกโดยเฉพาะในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวซึ่งเอื้อต่อการระบาดของโรคได้ง่ายซึ่งหากพื้นที่ใดตรวจพบหรือได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบเคลื่อนย้ายเป็ดไล่ทุ่งเข้ามาเลี้ยงในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตจะดำเนินการจับกุมส่งฟ้องศาลดำเนินคดีโดยไม่ละเว้น ที่จังหวัดอุทัยธานีนายณัชนนท์สนประเสริฐรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอุทัยธานีส่งหนังสือแจ้งไปยังทุกอำเภอให้กำชับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในช่วงหน้าหนาวนี้ให้งดเว้นจากการเผาหญ้าข้างทางเพราะจะทำให้เกิดกลุ่มควันปกคลุมเส้นทางก่อให้เกิดทัศนวิสัยไม่ดีในการขับขี่จนเกิดอุบัติเหตุและปัญหาการจราจรรวมทั้งเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ยากต่อการควบคุมซึ่งหากพบมีผู้กระทำผิดจะถูกจับกุมดำเนินคดีระหว่างโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
คุณผู้ชมครับอีกสามปีข้างหน้าจังหวัดระยองนะครับก็จะมีการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรนะครับแก้ไขปัญหาขยะล้นเมืองอย่างยั่งยืนแปรสภาพขยะให้กลายมาเป็นประโยชน์ลดปริมาณขยะที่จะเข้าสู่การฝังกลบให้น้อยลงที่สุดนะครับบนความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดระยองติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
จำนวนขยะวันละ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ตันต่อวัน สัญญาณเตือนปัญหาขยะล้นเมืองระยอง แม้การดำเนินการฝังกลบขยะมูลฝอยอย่างถูกหลักสุขาภิบาล พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์และระบบระบายแก๊สภายในศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจรจังหวัดระยองจะทำงานตลอดทั้งวัน ก็ไม่อาจครอบคลุมหรือมีประสิทธิภาพพอที่จะทำให้ขยะของจังหวัดระยองหมดไป อีกทั้งการใช้วิธีการฝังกลบเพียงอย่างเดียวก็ไม่ใช่แนวทางการจัดการปัญหาขยะอย่างยั่งยืน หลีกเลี่ยงไม่พ้นปัญหาขยะล้นเมืองระยองในอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า
ก็กำลังอยู่ใน ช่วง warning แล้วล่ะเตือนว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยขยะเราคงจะเต็มเมืองที่ที่จะเป็นที่สำหรับทิ้งขยะเนี่ยมันก็น้อยลงแล้วเรามีขยะมากถึงวันละ หนึ่งพัน ตันต่อวันเนี่ยในทุกๆท้องถิ่นที่เขา เก็บขยะกันตอนนี้รวมแล้วเนี่ยประมาณ บางวันเก้าร้อยกว่าบางวันในวันที่มีการท่องเที่ยวเนี่ยก็พันกว่าตัน ต่อต่อวันนะฮะ
จังหวัดระยองได้บรรจุโครงการก่อสร้างศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจรจังหวัดระยองระยะที่สอง วงเงิน สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าแปด ล้านบาท ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง เข้าไปเป็นหนึ่งในแปดแผนโครงการเร่งด่วน ภายใต้แผนการแก้ไขปัญหามาบตาพุดอย่างครบวงจร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉบับปรับปรุง ที่ได้รับการอนุมัติโครงการจากคสช.แล้ว นำมาสู่แนวทางการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ด้วยการคัดแยกขยะให้ไปสู่การแปรรูปสร้างประโยชน์ ลดปริมาณขยะที่จะต้องฝังกลบให้เหลือน้อยที่สุด โดยร้อยละ ยี่สิบ ของขยะทั้งหมด เข้าสู่การนำไปรีไซเคิล reuse ส่วนอีกร้อยละ แปดสิบ จะถูกแยกไปเป็นขยะชีวภาพ เข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นปุ๋ยชีวภาพ และขยะชีวมวลจะเข้าสู่กระบวนการแปรสภาพเป็นกระแสไฟฟ้า บนความร่วมมือของภาคเอกชนในจังหวัดระยอง ที่จะเข้ามาร่วมกันดำเนินการต่อยอด ซึ่งการจัดการขยะแบบครบวงจรดังกล่าวจะสามารถเดินเครื่องทำงานได้เต็มรูปแบบในอีก สาม ปีข้างหน้า
ผมเชื่อว่าคนระยองเนี่ยจะร่วมมือตรงนี้เพราะเราเราเรา ค่อนข้างจะถึงเวลาวอร์นิ่งอย่างที่บอกแล้ว สรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ ต้นโครงการที่จะกำลังจะขอเปลี่ยนปรับแบบไปนิดนึงแล้วก็ e-auction เนี่ย มาต่อด้วยของปตท.จนเสร็จเนี่ยก็ประมาณสักสามปี ระบบจะเป็นระบบ ที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยขณะนี้นะครับขณะนี้เพราะว่าขยะเนี่ยแทบจะหมดเลย จะสังเกตว่าจะไม่มีขยะไปสู่หลุมกบฝังเลย
ส่วนสำคัญที่สุดที่จะช่วยขับเคลื่อนให้การจัดการขยะแบบครบวงจรของจังหวัดระยองประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ คงหนีไม่พ้นความร่วมมือของชาวระยองทุกคนที่ต้องแสดงพลังร่วมคัดแยกขยะภายในครัวเรือนให้ง่ายต่อการจัดเก็บ เพื่อร่วมสร้างให้เมืองระยองเป็นเมืองสะอาดมีการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วม สงบวงกำปั่นถ่ายภาพธัญลักษณ์ปรางจันทร์ เอ็น บี ที จันทบุรีรายงาน
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจข่าวภูมิภาคที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยทหารตำรวจและประชาชนกว่า สองร้อย คนในจังหวัดสกลนครนะครับร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวภายใต้โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบซึ่งการลงแขกเกี่ยวข้าวครั้งนี้นะครับนอกจากจะเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามแล้วยังช่วยเสริมสร้างความรักความสามัคคีและความสมานฉันท์แก่คนในชาติอีกด้วยครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เกี่ยวนะแม่เกี่ยวตาตาเกี่ยวนะแม่เกี่ยวอย่ามัวแลเลี้ยวเลี้ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยเกี่ยวนะแม่เกี่ยวตาตาเกี่ยวนะแม่เกี่ยวอย่ามัวแลเลี้ยวเลี้ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย รวมใจเดียวก็เจอ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชาเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ระลึกหนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทุกเหรียญผ่านพิธีมังคลาภิเษกณ วัดบวรนิเวศวิหาร รายได้สมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ ผู้สนใจเช่าบูชาได้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์